ตอนนี้ทางด้านแบบสนามรบกำลังแย่เลยไม่ได้หมายถึงว่าผู้เล่นลดลงนะ แต่ map นี้ถูกรุกรานด้วยผู้เล่น ที่จริง map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ผู้ใหญ่เล่นดีเด็กก็เล่นได้ แต่พวกเขาก็ต้องเจอปัญหาเดียว ก็คือ Toxic Player พวกเขาจะเป็นคนที่เดือดดาลและเป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย ชอบพุ่งไปต่อยคนอย่างไม่มีเหตุผล ตอนนี้ผมขอย้ำนะว่าใครที่ชอบเล่นสนามรบควรระวังพวก toxic นะครับ เพราะว่าอะไรหรอ คุณจะได้ฝันผวาหาพวกมันแน่นอน ขอแนะนำนะครับว่าควรเล่นสนามรบอย่างมีสตินะครับ ห้ามหัวร้อนใส่พวก toxic เพราะคุณจะกลายเป็นพวกมันทันที อารมณ์ผมก็จะหัวร้อนไปนิดหน่อยนะครับ อยากตืบมันมากเลยแหละ อีกปัญหาหนึ่งอันนี้เกี่ยวกับชีวิตจริงที่ผมไปโรงเรียนนะครับ แล้วทำไมผมต้องพูดถึงชีวิตจริงล่ะ ใครที่อยู่โรงเรียนเทศบาลน่าจะรู้จักคุณครูในนามนี้ดีนั่นก็คือคุณครูหวาน เขาเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ แต่ผมมีเรื่องหนึ่งที่ขัดใจกับผมก็คือ ทีแรกที่ได้มาเรียนด้วยกันน่ะ บอกเลยว่าสบายมากผมตอบได้หมด แต่ตอนนี้ขอถอนคำพูดครับ ตอนนี้ครูหวานรู้สึกว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย แต่ทำผิดไม่ได้ครั้งเดียวเลยครับ ผมรู้ว่าถ้าครูหวานมาเห็นคลิปนี้เขาจะเสียใจ แต่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ครูหวานหัวร้อนง่ายกว่าผมอีกอะผมเป็นคนหัวร้อนง่ายระดับเกือบเต็มที่ครับ หวังว่าถ้าครูศักดิ์เลื่อนมาเห็นคลิปนี้คงไม่เอาความผมนะ ผมคุยด้วยเหตุด้วยผลและนี่คือเรื่องจริงนะครับครูหวานเขาเป็นคนหัวร้อน แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรื่องมันจะปานตายเกินไป และเอาจริงๆนะผมอยากกลายร่างเป็นจอห์นโดไปจัดการมากเลยแหละแบบ เปรียบเทียบอารมณ์ง่ายๆเลยครับ นั่นก็คือ สมมุติคุณเอางานไปส่งคุณครูแล้วคุณแตะผิดไปข้อนึง คุณครูก็ให้ผิดเลย เพราะว่าหัวร้อน ใครมันจะไม่หัวร้อนกลับล่ะครับ แค่นี้แหละครับ เนี่ยผมยังเด็กอยู่น่าจะเปิดร้านค้าไม่ได้แต่ผมจะบอกว่าตอนเนี้ย CEO ไก่ตันมีเดอะไก่เอ็งโจแล้วนะครับ มีอยู่ที่ช่องคุณโดกิโดกิเลยนะครับเดอะไก่เอ็งโจเปิดตัวแล้วนะรีบเอานะ